โอ้ โอ้ยกูละเบื่อพากไว้ตั้งหลายคลิปแล้วไอ้สัตว์แดกชายดีกว่า ใจ เอ้ย
ฮะวันนี้เราต้องมาจับกระต่ายให้ได้ไงมันอยู่นั่น แฮะฉันมีแครอทเอาวางไว้ นี่มากิน snack เจ้ากระต่าย
โอ้ยมาตั้งหลายคลิปกูยังไม่ได้แดกสักทีเนี่ยไอ้พวกนี้ไม่ทะเลาะกัน
เฮ้ยงั้นเหรอ งั้นเจอนี่ เฮ้ย ฮะ
บิ๊กเบิ้มอยากกินน่ะ
ฮะ ต้องเจอไม้เด็ดแล้ว กระเป๋าวิเศษ อะ ออกมากว่านี้ นี
โอ้แม่งมาเป็นกระเป๋าโดราเอมอนเลยสัส
่
โอ้โห
แฮะแฮะ
โดราเอมอนผมชอบดู
เฮ้ยนั่นมันเสียงอะไรอ่ะ
อ่านี่เจอนี่มาหน่อยจัดไป กูขนมาทั้งโรงงานเลย
โอ้ โหไอ้สัตว์ยิ่งกว่าโดราเอมอนอีก
ต้องเจอ แครอทอบนอกนุ่มในใส่กางเกงในไปด้วยก็ดี
โอ้โหเหม็นที่เหี้ย
เออ อืม งั้นมาเจอเฮลิคอปเตอร์กูเฮ้ย
นั่นมัน
ไอ้เหี้ยอย่าไปกับแฮร์รี่พอตเตอร์ กูชอบดู อันนั้นแครอทยักษ์
กูไปขอไฟฉายขยายใหญ่ของโดเรมอนมาแล้วเนี่ย
เฮ้ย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  ไม่นะ แครอทอบนอกนุ่มในใส่กางเกงในก็ดีของฉัน เฮ้ย
เฮ้ยงั้นเหรอ เอานี่ไปแดก
อ้อ
วิว
เข้าจมูกเน้นๆ
<laughs>
อ้อ
แม่นจังวะ
เจอกู บาซูก้าแครอท
งั้นเหรอ เดี๋ยวเจอกูแค่ minigun แครอท
อย่า
เฮ้ย
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เออ
ปิ้ว
เออเอางั้นแหละเอางั้นแหละเออ
ออกมาดีกว่า นะครับฝาก channel ครับหน้าแลมโบแดด นอนดีกว่า
แล้วผม RinKung ด้วยนะครับ
รำคาญพวกปัญญาอ่อน
แล้วผม TNT ครับ
ลินคุงลินคุง เอาเกะกระต่าย